สวัสดีค่ะ เมโลดี้ทันจีราเนติประวัติ Pre-Sale Engineer ดูแลแบรนด์ APC นะคะ วันนี้เราอยู่ที่ VST ECS ค่ะ วันนี้นะคะเมโลดี้จะพามาดูสิ่งพิเศษพิเศษนะคะ ตามมาดูกันเลยค่ะ และความพิเศษนะคะที่เมโลดี้จะพามาให้ดูนะคะ คือตัวนี้เลยค่ะ Lithium UPS ของแบรนด์ APC VST ECS นะคะ เป็นตัวแทนจัดจำหน่ายเป็นทางการของ APC ที่พร้อมส่งพร้อมจำหน่ายทันทีเลยนะคะ และความพิเศษของ Lithium UPS นะคะ ว่าทำไมทุกคนต้องซื้อทุกคนต้องตามกลับไปนะคะ เพราะว่า Lithium UPS เนี่ยมีน้ำหนักเบากว่าแบตเตอรี่ตะกั่วค่ะ ถึง หนึ่งใน สาม เท่าค่ะ อีกทั้งยังประหยัดพื้นที่นะคะ และอายุการใช้งานเนี่ยยาวนานถึง สิบ ปีไปเลย และที่เห็นอยู่ตรงนี้พร้อมกันทุกคนนะคะ คือรุ่น เอส อาร์ วี แอล ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่มีสมญานามว่า Super Long Run Time ค่ะ เนื่องจากนะคะ เขาสามารถสำรองไฟฟ้าได้ยาวนานถึง หนึ่ง ชั่วโมงเลยนะคะ นี่แค่เริ่มต้นนะคะ ตัวนี้ค่ะ นี่มาพร้อมกับแบตด้วยนะคะ ขนาดกำลังไฟฟ้าคือ หนึ่ง เค วี เอ ค่ะ หรือ หนึ่งพัน วี เอ นั่นเองค่ะ ถ้าเป็นที่ Full Load เนี่ยสำรองไฟฟ้ายาวนานถึง หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ แต่แค่เพิ่มแบตไปตัวเดียวนะคะ สำรองไฟฟ้ายาวนานมากกว่า หก ชั่วโมงเลย โห สุดยอดจริงๆ สำหรับรุ่นนี้นะคะ เอส อาร์ วี แอล Lithium UPS เนี่ยเหมาะกับทุกอุตสาหกรรม เหมาะกับทุกวงการเลยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ โรงพยาบาล หรือว่า Data Center ที่ต้องการ Run Time หรือระยะสำรองไฟฟ้ายาวนาน หนึ่ง ชั่วโมงขึ้นไปค่ะ คุ้มจริงๆ ตัวนี้เลย ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ เรายังมี Lithium UPS อีก สอง รุ่นค่ะ คือ เอส ซี แอล เอส เอ็ม ที แอล สอง รุ่นนี้นะคะ มีชื่อเล่นว่า Short Deep ค่ะ เพราะมีความลึกไม่เกิน สี่สิบ เซนติเมตร ใส่ตู้ rack ไปนะคะ ยังมีพื้นที่เหลือใช้นะคะสำหรับจัดการสายเคเบิลอีกด้วยค่ะ เอส ซี แอล นะคะ เรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่บางเบาที่สุดนะคะ ประหยัดพื้นที่มาก กินพื้นที่เพียง หนึ่ง ยู เท่านั้นเอง มาพร้อมกับกำลังไฟฟ้า ห้าร้อย วี เอ ค่ะ สามารถติดตั้งใต้เก๊ะหรือใต้โต๊ะทำงานพี่ได้เลยนะคะ สำหรับ เอส เอ็ม ที แอล เนี่ยจะสำรองไฟฟ้าได้ยาวนานกว่า และมีกำลังไฟฟ้านะคะ หลายขนาดมากกว่านะคะทำให้พี่ๆเนี่ยสามารถเลือกใช้ตามที่ต้องการได้เลยค่ะ แต่ทั้งสองรุ่นนะคะ เหมาะกับ Home Use และ Desktop หรือเป็น พี ซี ก็ได้หมดค่ะ และทุกรุ่นนะคะของ Lithium UPS นะคะ ประกันยาวนานถึง ห้า ปี และสุดท้ายท้ายสุดนะคะ VST ECS เป็นเจ้าเดียวเลยนะคะ ที่มีสินค้าพร้อมส่ง และท่านใดนะคะที่สนใจสามารถติดต่อได้ทางอีเมลนี้ค่ะ เอ พี ซี underscore U P S at sign V S T E C S dot C O dot T H ค่ะ ตรงนี้เลย สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ